สวัสดีครับ ผมนายธนดลทองคำชู
สวัสดีครับผมนายปฏิภาณ บัวแบนวันนี้เราจะมาหา Open Circuit Test นะครับ แบบ No Load นะครับ เริ่มแรกนะครับ เราจะต่อจากโวลต์มิเตอร์นะครับ ไปที่หม้อแปลงนะครับ ออกจากโวลต์มิเตอร์ไปเข้าที่หม้อแปลงนะครับ
หม้อแปลง H1 นะครับ แล้วก็จาก
จากหม้อแปลงนะครับ จะมาเข้าที่แอมมิเตอร์นะครับ
แล้วจาก
ออกจากแอมมิเตอร์ไปเข้าที่หม้อแปลง H2 นะครับ จากนั้นจะเชื่อมจากวัตต์มิเตอร์ที่ 250 โวลต์มาเข้าที่ H2 นะครับ จากนั้นจะออกจากวัตต์มิเตอร์ไปเข้าที่ H1 นะครับ จากนั้นทำการช็อตขั้วที่C B กับ C นะครับ จากนั้นทำการวัดค่านะครับ เริ่มแรกครับวัดที่ U1 ก่อนนะครับ
U1 ได้ค่า 230 นะครับ
ประมาณ 235 นะครับ
ครับ
แอมมิเตอร์วัดได้0นะครับ เพราะว่าไม่มีโหลดนะครับ ส่วนวัตต์มิเตอร์วัดได้ประมาณ 5 นะครับ จากนั้นวัด U2 ครับ U2 วัดได้ประมาณ 237 นะครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ